คอยไปรับแกล้งเรา <coughs> นวดไหมคะนวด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 
ข้านคืบนะ โยนน้อยเจอไรนักร้องอ่ะ
เฮ้ยแล้วปุ้ม ศิลปินเนี่ยว่าอกหักกันตลอดกัน ให้จอบเพลงก็ใจเย็นมันตลอด ผมเจอว่าศิลปินในนุ่งอาดูนปูนนำพุทธ
อ๋อพูดนำพุทธ
คือ
อ๋ออยู่นำพุทธ ร้องได้เยอะ
คือ
โรคคือไปไร ร้องได้ของสายัน
อันจอบเลยป้อเพลงใจเย็นเลยว่าคือว่ามันเป็นจุดยอดดวงใจเพลงลูกเตยผมแหละ ไม่ดิ
ร้องปลูแหละเสียงมันอยู่ในตุ้ม
ไอ้ยาดูโตแล้วคนรอมนักร้องกันไม่ร้อยจริงไม่มาประกวดในป้องกันนี้ ประกวดผมน้ำไล่ไปตีแล้วอันก่อนวันก่อนอ่านวัดกันนั้นไม่เคยปล่อยผมนาแต่ผมรองแต่จวน อย่างนาเลย
หนาแต่จวน
คนร้อยนาตัวเองมันจะอย่าไปแก้วเกย
นี่
คือ
อ๋อร้อย การลองแลที่แล้วมาตรวจไรนี่นักร้อง
ปล่อยรถตุกกี่อย่างมาดิ ไม่ได้นักร้องอ่ะดูนอุ่นน้ำพุด
มองเรามารถเลยก็
มารถตุกกี่อย่างมาลงกันเตนำปลาย แล้วก็ เมาเครื่องกับจ้างก็มาต้องกัน โรงเรียนกลึงแต่ในเครื่องกับจ้างมันตึงโรงเรียนกลึงครับ มันก็การรถนะที่บ้านป้องกันจักใบรอยให้ก็แล้วมันไม่เบียต้นป้องก็ไม่ได้ตำปลื้มเก้เราไปนำปลายลาว
ก็ลงห้อง ให้เราไปใจ
ไปลุดเบียต้นกูละ
ได้พ้นน้ำรอยติง
พอไปตึงนำปลายก็ผมจักใบรอยให้นะก็ผมยีแกมันไปต่างแล้วผมก็เดินมาดิ
โอ้ บาครันเลย เน่งตีบุเราว่าใช่ กูแต่งงานแข่งกับเคยน้องดาวเรื่องไหมนี่ มันจะกี่วันนี้แล้วนี่ น้องดาว น้องดาวกะ
ค่ะ
น้องดาวไปงานแต่งงานพี่ทองไหม
ตายแล้วพี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ไอ้ย่ามีพ้นแกว่ามีพ้น จริงว่ากูแต่งกับมันเดี๋ยวมันรู้ที่มันจะมันรู้ที่ เอาแต่แต่งดูเจ้าเจ้าไปโรตี มันแต่งกับกูก่อนอ้าว ก็แต่งที่คนเลยแต่งเจ้าบ่าวคนไปแต่งเจ้าเจ้าเรา นั่นไม่ใช่มันรู้ที่นะกูแต่งงานมัน คนในตกกำลงไม่ใช่บังนอนเราวะ ได้ลำมันนะ
พี่ทองจะแต่งงานเลยจ้า
ครับ
แต่งวันไหนอ่ะ
ไม่กี่วันนี้ครับ
ตายแล้วพี่ชายของน้องจะแต่งงานแล้ว
เย้
ผู้หญิงคนนั้นใครที่มันโชคดีเหลือเกินไอ้จ้า
ใจเหล่านั้นวะ ได้เมียแล้ว
น้องร้องไห้พี่ทองจะแต่งงาน
น้องอย่าร้องไห้เนาะ น้องร้องไห้เสียใจเนาะ
น้องซาบซึ้งจนดีใจค่ะ ต่อไปนี้น้องจะไม่ ต้องเห็นพี่ทองอยู่คนเดียวแล้วพี่ทองจะมีคู่
ไม่ก็คือปีแต่งงานแต่ไม่ใช่คนไกลนี่
คนแถวไหนอ่ะ
คนประเนี้ย
แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่กับ ไอ้นั้นไม่ใช่แต่งกับไอ้น้องเปล่า อย่ามัวบุ้งกูนะกูไม่จบ ปวดใจเลยคุณแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ทองครับไปมุดอยู่ในแก้ว อย่าเปลี่ยนได้ได้ด้วย ทีนี้แกกันแต่กูแต่งงานนี่แกตื้อว่าจะได้ใหญ่โตไปเลย แต่ว่าเด็กแกใช่กูเวลาแต่งงานเสร็จกูจะทำทุกแล้ว กูไม่ได้เมียนานแล้วใช่ไหม นั่น ก็ทำเรื่องมั่งแกแต่งงานแค่งานเจ็ดกับกาวเลย กาว ที่เรากดไป